สบายดีทุกคนสบายดีอีกคลิปนึงเนาะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาซุปหมักมีนะ่เนาะท่านผู้ชมหรือว่าซุปหมักขนมอ่อนเนาะอันนี้แม่นการล้างขั่วหมักเผ็ดแห้งเนาะให้มันมีกลิ่นหอมเขาะจะขั่วหมักเผ็ดสะกอนแล้วกับขวานมังงาเนาะซุปหมักมี่ต้องใส่มังงาอันนี้มันหมักมีเด้อที่ต้ไมไว้เรียบร้อยเนาะนี่หอมหอมนิ่มนิ่มหมักมีหรือว่าหมักขนมอ่อนเนาะอันนี้ความเผ็ดกันเด้อ นี่ตอนนี้เขาขั่วมะเพ็ดกะได้ที่แล้วเนาะเขามาตัมกมะเข็ดออกก่อนนะเนาะใส่โค้กไว้ก่อนพักไว้หนะ่อยเนาะแล้วเขาจะมาขั้วมังงาต่อเนาะจะมาบังงาลงไปเลยตอนนี้หม้อกระหอนพอดีค่ะนะครับขั้วมะเข็ดก่อนละกันมงงาขั่วลงไปต้องใส่บังงานด้วยท่านผู้ชมทุกมี้เขาถึงจะแซบ่บหอมดี ทอนได้ดีเนาะเขาใส่มะง,งาลงไปในก็แตกก็รับตับต๊บๆเลยแป๊บเดียวก็ได้มะง,งาวเต้องควาเดือดทันู้ชมมันสิขมนะเนี่นี่ยโห่หอมลัหลักเนาะต่อมาเขาต้ตำมากเผ็ดแห้งเนาะท่านผู้ชมตำเผ็ดแห้งให้มันละเอียดดีแล้วเขาจังต้ตำมะง,งาลงน้ำกันเลยเพราะว่ามันจะให้ซุปบามีมี่เขาต้องได้ตำ ละเอียดดีเนาะเข้าเครื่องดีวะช่างๆหล <c oughs> ังจากที่เขาคั่วมงงานเนาะท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ได้ที่ละมาใส่ลงไปกับมะเพ็ดแห้งหรือว่าเผ็ดผงที่พวกเขาอันอำก่อนหน้าเนาะมาตำมังงาให้แหลกดี ผู้ดใดใส่ปลาแดกสามารถออรเอาปลาแดกไห้เนาะอ,อน้ำปลาแดกไว้แต่ว่าเขามือนี้เขาจะให้ใส่น้ำปลาบดใส่ปลาแดกเนาะต่อมาก็มาใส่มังมี่ที่พอเขาต้มไว้ลงไปเนาะนใส่ลงไปเพื่อควาสีต่ำให้เข้ากันใส่คมใหญ่นหน่อยนึงมือนี่เพราะว่ามังมี่ลายเติมเนาะจานมังง่ายเลย จะมาตําให้มักมีกับเครื่องส่วนผสมให้เข้ากันดีเนาะหลังจากที่เขาสับมักมี้แต่ทนผสมตอนนี้กะมุนได้ทีหรือว่าได้พอประมาณแล้วเนาะเขามักสํานี่ค่ะนะเขามาใส่อันนี้แมนผงซุปเห็นหอมด้วยใส่ลงไปเือผู้ใดผู้กินแบบพวกเฮานี้ก็ใส่เป็นนัวเนอกขั้นตอนนี้ค่ะนะแล้วเราจะมาเติมน้ำปลาลงไป คนที่กินปลาแดกใช่ปลาแดกเนาะท่านผู้ทรงจะแซบ่บแต่ว่าอันนี้เขามันมีกินปลาแดกบ่ได้เห็นเนาะเลยได้ใส่น้ำปลาแทมนมาตาส่วนผสมไมเข้ากันเป็นแซ่บหลายตอนนี้เฮาเมื่อกี้นี่เกียมซอยพักหอมต้นหอมประทานท่านผู้ทรงมาซอยหอมเนาะจะใส่ลงไปในชุดบองมีขอมมะเฮา ในนี้จะมีหอมบัวต้นหอมบัวแล้วก็ต้นหอมปอมเด้อจะใส่ไปในซุปหมักมี่หรือว่าซุปข,ขนำหนอ,อนเนะาะรสชาติมีแต่แม่นพอดีแล้วเนาะหอมซีิ๊เมื่อกี้นี่เผ็ดพอดีแซบ่บนี่นี่เยบร้อยอันนี้ค่ะก็ใส่ลงไปในโคกซุปหมักมี่ของพวกเขา,เ,าเนาะ,ะใส่ลงไปเลยนี่ แล้วก็จะซาวให้เข้ากันมันมีกระป๋องนะอะเอยเป็นจังแดงคือมาอยากแพ้ซื้อิีซอกเห็นหมักมีอ่อนเนาะทานผู้สมแซ่บเด้อทานผู้สมเอยใส่หอมลงไปแล้วแห้งได้กินแบบรสชาติดีขึ้นมาเพิ่มเติมอีกหลายเท่านี่เห็นหมอซุปหมังมีโบ่ยากเนาะ ผูพพ้พิการทางด้านสายตาคือเขากระเฮ็ดกินได้ด้วยทานผู้สมซุ่มหมักมีแซบ่บคือกัรน,นี่ชิมกันนะสุดยอดสุดยอดเนาะนี่นี่เบิงนะ่งเนาะหน้าตาซุ่มหมักมีของของเขาเป็นกระแซ่บบอร์ทันผู้สมสามารถเฮ็ดกินได้เด้อเฮ็ดทดลองได้เนาะว่ามันสีแซบ่บคือพวกเขาว่าเลยบอ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านีสาน้สักก่อนนะท่านผู้ชมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวมีเมนูแซ่บๆเด็ดๆจะมาลงเพิ่มเติมอยู่ในช่องคลิคมาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมเด้อขอบใจหลายๆทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไป